โอ้ยพ่อแม่พี่น้อง ออกจากป่ากวางตุ้งเลยมาใส่ป่ากระเทียมก่อนพุ่นน่ะ ป่าติโต โอ้ยคืองามแท้ พุ่นน่ะ เป็นช่อเป็นกอเป็นกออยู่บัดนี้ ป่าติโต โอ้ย ขากล่องกะบ่ได้เอามาบัดนี้ มีขากล่องตั้ง ตัดเลย ขากล่องก็ตายหา โอ้ย งามคักจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เลิศอีหลีพุ่นน่ะ โอ้ย กอเป็นกออยู่นี่ โอ้ ขี้ดินเหนียวขนาด <laughs> พุ่นน่ะ กำลังอ่อนๆ อยู่ป่านี่ เอาแผ่นใบไม้ พุ่นน่ะ พาตัดให้เบิ่งจักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ นอกนั้นจ้ะกะสิฟ้าวยาวเอา เดี๋ยวออก ฟ้าวออกจากป่า โอ้ บ่อยากเหยียบอยากย่ำเพิ่น กำลังงามเลยนะนี่ พุ่นน่ะ สุดยอดเลย สวยงามอีหลี เทียมป่าปะ กระเทียมป่าดงนี่ สุดยอดเลย โอ้ ก้อนหิน โอ้ย เธอเอ้ย บ่ได้งามแต่ก้อนนี่พ่อแม่พี่น้อง ก้อนหิน โอ้ย พุ่นน่ะ โอ้ย ขออนุญาตรวบรัดตัดตอนออกจากบาทก่อนนะพ่อแม่พี่น้อง งามคักงามแน่ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจอยมุดเอามุดเอา เบิ่ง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  มื้อหน้าสิพามาตั้งกล้องตัดดีๆ เด้อจ้าเด้อ ขอโทษขออภัยบ่ได้ให้เบิ่งหลายเบิ่งแน่ สุดยอดเลยบ่พุ่นน่ะ ขนาดพันในล่างขาขาวจูนพูนอยู่ ทั้งอวบ โอ้ย กระเทียมป่านี่สวยงามอีหลี เบิ่ง ใส่เบิ่งข้างๆ พุ่น ฟังทางพุ่นน่ะบ้านไปตัดอยู่เด้อจ้าเด้อ ใหญ่ยาวอยู่พุ่น ฟังทางพุ่น เบิ่งห้อยจอยตัด พุ่นฟังทางข้างในพุ่นก็ว่าได้ไปตัดอยู่พุ่น สับหลาบอยู่พุ่น มีตั้งแต่ต้นยาวๆ สิฟ้าวเข้าบ้านแล้ว เดี๋ยวเพื่อนสาวสิมา พุ่นน่ะ ไต่งาใหม่พุ่นน่ะ โอ้ย ดกคัก เป็นไอ้ลาวเอาเทื่อละกอ เทื่อละกอ พ่อแม่พี่น้องจ้า บ่แม่นกอน้อยๆ แต่ละกอ แต่ละกอนี่เต็มกำเลยว่าซั่นเถาะ เลิศอีหลี โอ้ย พุ่นน่ะ เลิศขนาด ขอโทษขออภัยบ่ได้พาตัดให้เบิ่งหลายตัดพอจำเจาะนี่ล่ะ คลิปนี้จะขอฝากไว้แค่นี้แล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ากราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark จ้ะอันนี้ก็สิเอาไปให้ลูกสาวที่นาเอาไปฝากแม่เพิ่นอยู่เมืองไทยนำเพราะว่าอยู่บ้านจอยมีอยู่อีกอยู่ถุงหนึ่งอยู่ อันนี้งามๆจะเลือกไปฝากทางไอ้เมืองไทยจ้ะ โอ้ยก็อยากให้กินสุคนอยู่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดจังใดได้ ปีหน้าจะสิไปอยู่ปีนี้จะว่าไปดอกเมืองไทย ไปแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนนะจ้ะเด้อบ๊ายบายค่ะในเบิ่งปลามันก็สิมีแต่อยู่หม่องยอมนี่เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องหม่องที่เป็นลำธารน้ำเนาะ พุ่นนะ คันเทิงๆพุ่นคันเพิ่นเด็กพุ่นน่ะกำลังเป็นกอเป็นกอเป็นกอเต็มอยู่พุ่นน่ะ ปลานี่เกิดเป็นกออีหลี บ่ได้เกิดเป็นหย่อมแต่ละกอนี่โว้ยเต็มกำรวบเต็มกำเลยพุ่นฟังทางพุ่น ฟังทางจอยที่จอยย่างเข้ามาทางปลาเนี่ยก็เต็มอยู่พ่อแม่พี่น้องจ้า กำลังขึ้นสับลาบอยู่เบิ่งนี่ บ่อยากว่าสิเว้าฟังเบิ่งนั่นแล้วเป็นกออีหลีแต่ละกอนี่เต็มกำเลยล่ะไป เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าไปแล้วไปแล้วมืดแล้ว เข้าบ้านก็จ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนนะจ้าเด้อบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ